สุกี้ MK ค่ะ อันดับแรกก็ใส่น้ำก่อนนะคะ เขามีน้ำมาให้ กักตัวหรือว่ามากักไขมันไม่รู้นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำซอสนะคะ เนี่ย มันไม่มีตะไคร้อ่ะ แล้วก็เอาตะไคร้ตัดเล็บเนี่ย ดีนะว่าเอาตะไคร้ตัดเล็บมา อยู่คนเดียวก็เป็นบ้าได้นะคะ กินไปแล้วก็อัดเทปไป ไม่สนอะไรทั้งสิ้นค่ะ ดิฉันก็จะอัปเดตของดิฉันตลอดแบบนี้นะคะ เพราะดิฉันเหงานะคะ น้ำจิ้มค่ะ ฟังรายการทีวีไม่มีอะไรดูเลยนะ มีแต่เพลงเพลง ก็ฟังไป คึกคักคึกคักดี หัวใจมักม่วน ตึ๊ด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  ตึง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  เดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะรับประทานให้ดูค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ คอยแป๊บนึงนะ ได้กินแล้วค่ะ สุกี้ MK ค่ะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ คุณลูกเขาจัดให้เรียบร้อย นี่คือสุกี้ MK นะคะ เขาก็จะมีพริก มีมะนาว กระเทียมให้นะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำแกงนะคะ ให้เท แล้วก็คุณยายยังไม่ได้ชิม เพิ่งจะอุ่นไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมน้ำแกงดู รสพอดีเลย แสดงว่าเขาตวงสัดส่วนเครื่องปรุงพอดีมาก สุกี้ MK ค่ะ ได้รับประทานแล้วค่ะ สาวจัดให้ อุ่นไมโครเวฟเรียบร้อยแล้ว น้ำลายไหลไหมคะ ถ้ากักตัวอย่างนี้นะ ก็น่าสนใจ แต่ไม่ไหวค่ะ อ้วนค่ะ แต่ตอนนี้มันจำเป็นต้องกินนะคะ นี่นะคะ ก็กินไปก่อนนะคะ อาหารโรงแรมก็วันนี้เป็นไก่ เมื่อเช้าไก่ ตอนกลางวันดีหน่อย เป็นบะหมี่ขาว แต่คุณยายยังไม่ได้รับประทานนะคะ อร่อยค่ะ กินด้วยกันนะคะ ยั่วๆ ค่ะ น้ำกระเทียมดอง แต่ชูรสก็เยอะเหมือนกันนะ กินคำเดียวอร่อย ไว้ใจไม่ได้ อันนี้คือกระเทียมสด ใส่ซะหน่อย มันเป็นถ้วยมาแบบนี้ เราก็อุ่นไป ช้อนก็เป็นพลาสติกกินไม่สะดวก ไม่มีตะเกียบ บีบมะนาวสักหน่อย อ๋อ เฮ้ย มะนาวแก่นน้อย แต่น้อยว่า มันมากับความร้อนมันเลยเหลือง แอะ <laughs> เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก กินดีกว่า กินดีกว่าค่ะ คุณยายมากินยั่วๆทุกวันเลย อยู่คนเดียวนะคะ เห็นใจคนแก่เถอะ <laughs> นี่อะไรมาไต่แว่นตาฉัน แมลงหรืออะไรมาแล้วน่ะ พระเจ้า นี่นั่งนั่งเดี๋ยวก็ตอดตับตับตับ ใต้โต๊ะ ต้องเอากอยอทาขา มันตัวมันเล็กนิดนึงยุงอ่ะ แต่มันกัดเจ็บมาก ขออนุญาตนะคะ มุมมามอีกแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ วุ้นเส้นเปื่อย เมื่อมันแช่นาน เยอะนะเนี่ย หม้อหนึ่งเลยเนี่ย เยอะ มีผัก แสดงว่าชุดนี้เป็นชุดสุขภาพ เพราะมีเต้าหู้ค่ะ มีเต้าหู้ มีฟักทอง ผักกาดขาว แล้วก็เห็ด เป็นชุดสุขภาพ เนี่ยคุณยายโดนยุงจี้แล้ว ซดน้ำหน่อย เป็นผัก ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ เดี๋ยวก็ย่อย ย่อยสลาย วุ้นเส้น โอเคอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้ คุณยายกินอะไรวะ เยอะจนงง เมื่อวานนี้กินอะไรวะ งง ตอนเช้ากินแครกเกอร์เนาะ กับกาแฟ เพราะว่าเขาลืมเอาอาหารมาส่งให้ยาย หรือว่ายังไงไม่รู้ ห้องอื่นได้หมดเลยนะ ยายเปิดไป อ้าว ทำไมของฉันไม่มี โทรศัพท์ไปถามว่าทำไมไม่มีอาหารเช้าคะ เขาหาว่าเรายกเลิกหรือเปล่า ไม่ได้เคยพูดเลย เราก็กินกาแฟกินแครกเกอร์ของเราจนอิ่มละ ก็ไม่ได้สนใจ หลังจากนั้นลองเปิดประตูดู เอามันวางไว้ ก็มาลองชิมปุ๊บ อาหารกลางวันมาเลย หมี่ขาว ไม่หาลูกชิ้น ก็ชิม ต้มข่าไก่สองสามคำ กินไก่เยอะไม่ได้ ไม่ดี บางโรคแสลง แต่คุณยายก็หมอเขาห้ามกินนะ แล้วก็ กินทุกวันเนี่ยแต่เอ๊ะเอ๊ะบินได้แล้วค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พอเย็นมา ยุงกัดแล้ว เปิดตู้ไป ไก่อีกแล้วค่ะ เป็นไก่ชิ้น น่าจะส่วนตรง ขา เป็นไก่ซีอิ๊ว ยายไม่กินอ่ะ เพราะว่าเรามีอาหารเนี่ยให้เลือกเยอะเราก็กินของเราแล้วกัน สุกี้นี้ สุกี้สุขภาพ ลูกๆที่บ้านรู้ ยายกินผักกินเต้าหู้ ลินเนียก็กินกับยายนะ กินทุกอย่างเลยทำกับข้าวน้ำพริกเต้าหู้ผัก วันแรกร้องไห้หายาย ตอนนี้ดีขึ้นแล้วมั้ง มามีซื้อแท็บเล็ตใหม่ให้ใช่ไหมเขาเรียกแท็บเล็ตเนาะ นั่งเล่นแล้วก็เอาไว้เรียนด้วย เพลินไปเลย ไม่คิดถึงยายแล้วมั้ง มี MK เนี่ย ถ้าใครไปกิน จะรู้ เผือกทอดอ่ะ คุณยายชอบมากเลยเผือกทอด เวลาไปกินมันจะฟูฟูเป็น แต่นี้ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ เมนูนี้ได้สองก้อนเมื่อกลางวันชิมไปละก้อนหนึ่งเลยก้อนเดี๋ยวตบท้าย โอเคนะคะ กินโชว์ น่าเกลียดบ้างก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าเหงานั่งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่รู้จะพูดกับใคร การได้พูดกับตัวเองเนี่ยอย่างพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับพูดกับเพื่อนๆไง เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมาอ๋อคุณยายกินข้าวกินข้าวกินด้วยกันนะคะมีเพื่อนกิน จริงๆกินคนเดียว <laughs> เป็นบ้าพูดคนเดียวค่ะ โอเคค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ที่ติดตามดูคุณยายทุกวัน ไม่เบื่อจริงๆอาจจะเบื่อก็ได้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ